นั่น นี่ไง ชึบ สวย จบ ไม่ต่อที่อยู่สองอันนี้ ซ้ำที่เดิมครับ สวย ฟึบ สวยครับผม เออ ต้องแบบนี้ ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้มาอยู่ในเกม Roma ของสล๊อตโจ๊กเกอร์เหมือนเดิม ครับวันนี้เรามาเป็นเวลาสักช่วงเช้านะทุกคนกับทุนสองร้อยบาท เออ ไหลๆไปก่อนแล้วกัน ขอไปเรื่อยๆกันทุกคน วันนี้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมันดูดอยู่ ค่อยขยับลักไก่เอานะทุกคน <coughs> มา เพิ่มเบ็ด อือหือเกือบติดโบนัส สวย เต็มเต็มครับโล่ครับผม มา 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 โอเค กำไรมาทุกคน เทอร์โบไปเลยนะ สวย อย่าไปโลภนะทุกคน ช่วงนี้ได้กำไรแค่ไหนเอาแค่นั้นนะ เตือนก่อนเลย เพราะว่ามันไม่ค่อยจ่ายครับ ไป สวย โอเค ลักไก่ ลักไก่แบบนี้ก็เรียกว่าลักไก่ นั่น ต้องแบบนั้นทุกคน ผมจะเลือกเป็นฝั่งขวาก่อนนะ ฝั่งขวา โอ้โห มาถึงก็โล่เลย สองอันเมื่อกี้อะ ต้องอยู่อันหนึ่งแหละ นี่ไง ชึบ สวย จบ ไม่ต่อครับผม กำไรมาแล้ว ได้กำไรให้เลิกนะ กี้อยู่สองอันนี้ ซ้ำที่เดิมครับ สวย ฟึบ สวยครับผม เออ ต้องแบบนี้ กลางครับ ฟึบโอ้โหไม่น่าจะให้แล้วนะเยอะแล้วนะ ซ้ำกลางเวทีครับ ฟึบโอ้โห โอเคครับทุกคน กำกำไรเน้นๆนะรอบนี้นะ เราจะไม่ต่อแล้วนะทุกคน โอเคตัดเศษเจ็ดสิบเจ็ดบาท โอ้ยังเข้าอยู่ยังเข้าอยู่ ยังมาอยู่ เออเอาดิเอาดิเอาดิ โอเคครับ ก็ จบคลิปเลยผมไม่ต่อแล้วนะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับผม อยากแนะนำให้เล่นเกมอะไรก็แนะนำกันเข้ามาได้นะเออวันนี้แตะไวว่ะ ผมเล่นมาเวลาประมาณเนี้ยเจ็ดโมงครึ่งนะทุกคน วันนี้มาดักช่วงเช้าดูโอเคครับฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับทุกคน บายบายจ้า